อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ งานช่างทั่วไปนะครับผม งานเพื่อความรู้นะครับผม เพื่อนท่านใดที่ฝเอ่อเพื่อนท่านใดที่เข้ามาชมในช่อง YouTube ของเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเราจะได้มีช่องการ จะได้มีเรื่องราวใหม่ๆ มาแนะนำให้ดูกันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำ control ของมอเตอร์ หรือของปั๊มน้ำนะครับอย่างตัวแรกผมจะแนะนำอันดับแรกเลยนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับผมสะพานไฟนะครับผมนะครับผมหรือลูก circuit นะครับผม เป็นเอามาใช้ในติดตั้งปั๊มน้ำนะครับผม เป็นเฟสเดียวนะครับผมตัวนี้ แต่ที่จริงเราต้องใช้ไอ้เบเกอร์ก็ได้ครับที่มีอ่าที่มีตัวที่ว่าลายเข้าได้นะครับผม ลายกับนิวลายกับ neutral เข้าได้นะครับผมนะแต่เราเราใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม ตัวที่สองก็จะเป็นอ่ามีลูกฟิวส์นะครับผม ลูกฟิวส์นะตัวที่สองก็จะมีฟิวส์นะครับ ตัวที่สามก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม ตัวนี้เป็น push button นะครับผม ตัวนี้เป็น push button เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม ตัวที่สี่ก็จะมี contact นะครับผมนะ magnetic contact แล้วก็จะมีตัว overload ด้วยนะครับผมนะครับผม ตัวที่ห้าก็จะมี lamp นะครับผม lamp lamp ตัวนี้มันจะแสดงสถานะ ว่าเราได้ทำเดินเดินได้ทำติดตั้งระบบเสร็จแล้ว เราจะมี lamp ว่าเออสถานะของมันจะมีแบบว่าแสดงว่ามีไฟอยู่สีแดงครับผม สถานะของมันคือ off อยู่ พอเราเดินระบบสตาร์ทปุ๊บมันก็จะมีสถานะของเป็นสีเขียวนะครับผมนะ lamp ตัวนี้นะครับผม ทีนี้ต่อไปนะครับ <coughs> เราจะมาการเราจะมาเขียนวงจรนะครับผม เราจะมาเขียนวงจรในการติดตั้งปั๊มน้ำแบบง่ายๆ คือแบบ interlock start stop นะครับผมนะ นะครับ อ่าอย่างวงจรที่เราจะเขียนก็คืออย่างนี้นะครับผมเราเขียนไว้แล้วนะครับผมวงจรนะครับ ไอ้ line line ตัวนี้นะครับผม จะมี แอล หนึ่ง นะคือเราเลือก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  line มัน single phase นะครับ แอล หนึ่ง นะเป็น เอ่อสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะผมห้าสิบเฮิร์ตซ์นะ วงจรตัวแรกเราเราก็ผ่านมาตัวนี้เลยนะครับผม ผ่านสะพานไฟ นะครับผมตัวนี้จะเป็นสะพานไฟนะ อ่าตัวนี้จะเป็นสะพานไฟนะครับผม พอออกจากสะพานไฟนะครับผมเข้ามาเข้า overload overload นะครับผมมันจะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับผม เราเข้ามาที่ overload เข้าเข้าไปที่เก้าห้านะครับผม นะ ออกเก้าหกครับผมพอออกมาปุ๊บ จะมีสวิตช์ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ stop นะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ stop เป็น เอ็น ซี เข้าตรง เอ็น ซี มันนะครับ พอออกจาก เอ็น ซี ปุ๊บนะครับผม ก็ จะมาเข้าตัว magnetic นะขาเข้านะครับผมขาเข้า magnetic นะผม แล้วก็เบิ้ลนะครับผม เบิ้ล เบิ้ลตัวนี้เบิ้ลขาเข้าของ magnetic เบิ้ลออกมานะครับผม ผ่าน ขา ขาของ เอ็น โอ นะครับผมนะ นะครับผมงงไหมไม่งงนะครับผ่านขา เอ็น โอ ไอตัวนี้ที่ที่ออกที่ที่ออกจาก เอ็น ซี มาเข้าขา เอ็น โอ นะครับผม นะ พอออกจาก เอ็น โอ ก็มาเข้าขานี้นะครับผม ขา เอ็น โอ ของเอ่อ magnetic นะครับผม ออกจากขา เอ็น โอ magnetic ครับผม ก็มาเข้า ของคอยนะครับผม ออกจากคอย ก็มาเข้าขา เอ็น โอ ของสวิตช์สตาร์ทนะครับผม นะ ไม่งงนะครับ คือออกจากสวิตช์ stop นะครับผมเป็น เอ็น ซี มาเข้า เอ็น โอ ของสตาร์ทนะครับผมออกจากขา เอ็น โอ ของสตาร์ท มาวนมาเข้าขาของ เอ็น โอ magnetic นะผมออกจาก เอ็น โอ magnetic ก็มาเข้าขาของ เอ่อ เอ็น โอ ของสตาร์ทอีกทีหนึ่ง นะครับผมเอ้ยเข้าขาคอย นะ นะครับผมแล้วก็มามาที่เอ่อ เอ็น โอ ของสตาร์ทนะครับผมนะแล้วก็ คอย แล้วจะมีตัวออกคอยเส้นหนึ่งก็คือ ของ neutral นะครับผม นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปผมจะทำตัว ตัวอย่างให้ดูนะครับผมว่า คือเราจะเข้าวงจร นะผมเราเราจะเข้าวงจรให้ดูนะครับ นะ อ่าตัวต่อไปนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะครับ ท่านใดที่มีคอมเมนต์อะไรก็ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube งานช่างทั่วไปเพื่อความรู้นะครับผมนะ โอเคครับผมนะขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบให้ดูนะครับผม